คุยกับตัวแทนก่อนนะนายกเทศมนตรีเมืองบ้านโป่งครับคุณสุทินโคสาพงษาสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ถ้าได้ล้านหนึ่งนะเราจะไปพัฒนาอะไรชุมชนของเรา
ซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ผู้พิการ ในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งโดยตรงครับ
ขอให้โชคดี
คุยกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำริดครับว่าที่ร้อยตรีสิริโชคนิยมไร่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับเราจะนำเงินเนี่ยนะครับไปพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในตำบลสำริดเนี่ยจำนวน5ศูนย์ก็ยังขาดแคลนสื่อการเรียนการสอนเครื่องเด็กเล่นสนามเด็กเล่น
ครับขอบคุณครับ
เด็กเล็ก
เด็กเล็กเลย
หนูเตรียมเพลงอะไรมาร้องให้ราชบุรี
Partner เบอร์5ค่ะ
รู้จักไหม Partner คืออะไร
รู้ไหมเนี่ยไม่ทันนะเด็กรุ่นนี้เกิดไม่ทันนะ อะไร
อะไร
โบชมพู
ของเราอะไร
ซ้อมเพลงซะอย่างนั้น
ซ้อม
เพลงอะไรหนู
เราไปเตรียมเพลงอะไรมา
ดวงจันทร์ในดวงใจค่ะ
ของคุณยุ้ยคุณยุ้ย
ญาติเยอะ
ดวงจันทร์ในดวงใจบัวชมพูนครราชสีมาครับเชิญ
หนึ่งดวงจันทร์แถวสุพรรณบุรี ลัดฟ้า มาเด่นดีที่เมืองหลวง น้ำเรือคือพุ่มพวง ลอยดวงโดดเด่นดังเพ็ญ ใจ สุดเสียงร้องของพุ่มพวงลอยปลิว พลิกพลิ้ว ประหนึ่งพินจากคน ทัน ฟังเสียงยังชอบกัน ท่าทางเต้นนั้นแฟนชมกันว่าเด็ดดวงเกลียวกราวสาว หนุ่ม กระช่วยกระชุ่มเมื่อดูพุ่มพวง เสียงร้องก็ เด่นท่าเต้นยิ่งประทับสวงแฟนพุ่มพวงยังชอบกัน จากวันนี้ไม่มีตัวพุ่มพวงฉันสวงคงยังเหลือแต่ดวงจันทร์ คำนี แฟนเพลงให้ กัน พุ่มพวงดวงจันทร์คือดวงจันทร์ ในดวงใจ จากบาลาบอย ฉันลอยตามวาสนา ต่อไปนี้ พัดหน้าบา ฝันเพลินเหินลมเหมือนดังดาวลอย เลิกเป็นแล้วคนกลางคืนทนกล้ำกลืนน้ำตาปลอยคนก็พลอยเยียดยัน เงินที่มีซื้อกินวันวันมันด่างดำด้วยฟองเบียร์เจอ ชายในฝัน ฉันพลันยอมได้ เสีย วาสนา ฉันมันต่ำเตี้ย เพราะเมียเขามีลูกสีตามตา ไม่นานวิมานทลายยอมท่านอายหวนขึ้นมา บา คนที่คอยเจ้าขา จงเมตตาและใจเย็นๆฉันจะเป็นขวัญ ใจ ชาวบ้าน
เชิญครับคุณเพ็กกี้ครับ
น้องบัวชมพูนี่นะคะ เสียงของหนูว่ามันยังแตกสาวไม่เต็มที่ค่ะ เสียงแบบเสียงเบสมันเลยยังไม่มา ทีนี้ฟังบัวชมพูร้องก็เลยมีแต่เสียงแหลม พี่ว่าอีกสัก2-3 ปีเสียงหนูจะดีกว่านี้นะคะ ส่วนน้องปูเนี่ยเนื่องด้วยอายุแก่กว่าเขา2 ปีลูกเส้นเสียงหนูก็น่าจะสมบูรณ์กว่าน้อง แล้วปลายเสียงถึงขึ้นเสียงสูงสูงปี๊ดเลยแต่ว่ามีความฉ่ำอยู่ในน้ำเสียงด้วยตรงนั้นนะคะ
เสียงของบัวชมพูนั้นเนื้อเสียงมีพลังนะครับพลังเกินอายุ 13 ที่สำคัญคือร้องชัดถ้อยชัดคำแต่เทคนิคการปรับแต่งยังไม่ค่อยมี
โอเคครับ
แล้วทั้งคู่ทั้งปูทั้งบัวชมพูนี่หน้าหวานหน้ามีรอยยิ้ม ปูอาจจะยิ้มแต่ว่าเพลงนี่มันเพลงต้องเศร้าหน่อยน้องยังอาจจะยังไม่เข้าใจ
ครับ
ดูแล้วใกล้เคียงกันมาก
สูสีนะ
อยู่ที่คะแนน battle ละ
ครับครับ
แต่ว่าอนาคตไกลด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งคู่นี่มีของครบด้วยกันทั้งคู่แต่เพียงแต่ว่าต้องอาศัยประสบการณ์อย่างบัวชมพูเนี่ยลูกอย่างดวงจันทร์ในดวงใจเนี่ยเป็นเพลงที่เรียกว่ามันต้องออกเศร้านะคะลูกแต่ว่าวันนี้บัวด้วยความเป็นเด็กไงลูกหนูก็จะแบบมีเสียงเท่าไหร่หนูก็ใส่ไปหมดเลยมันก็เลยกลายเป็นดุอารมณ์เศร้ามันเลยหายมันไม่มีอยู่ในเพลงเลยส่วนน้องปูด้วยความแหลมอะถ้าปูดึงไมค์ออกสักนิดนึงลูกมันก็จะช่วยลดไอ้ตรงนี้ลงบ้างอะไรเงี้ยแต่เด็กยังไม่รู้จักเทคนิคการใช้ไมค์ ทีนี้อย่าง partner เบอร์5เนี่ยเนื้อเพลงหนูว่ามันอาจจะเกินวัยเขาคือยังตีความยังไม่รู้เลยลูกเราก็เลยอาจจะทำอารมณ์ไม่ถูกนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
คือด้วยวัย 15 กับ 13 ความสามารถขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะครับน้องบัวชมพูฟอร์ดตั้งแต่แต่งงานไปก็ไม่เจอกันนาน
ไม่ใช่คนละคนกัน
การตีความมันต้องลึกกว่านั้นโหนึกถึงแม่พุ่มพวงจังเลยมัน
เดี๋ยวนี้ไม่มีพุ่มพวงแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้
มันต้องเศร้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนน้องปูเสียงของหนูก็โอ้โหใสกังวานมากแต่ว่าด้วยเทคนิคเนี่ยอาจจะต้องไปหาผู้รู้นะฮะเพราะมันแรงอย่างเดียวมันทะลุ เราโอเคแล้วนะค่อยนะอย่าตายบนเวทีนะ
เนื้อยาแล้วอ่ะ
ก็ฝากไว้
แล้วตอนนี้
เพราะว่ายังเด็กทั้งคู่บอกว่า ในโลกนี้ไม่มีความพยายาม
ครับ
ในโลกนี้ก็จะไม่มีความสำเร็จเพราะฉะนั้นจงพยายามต่อไปนะครับ
อย่างที่บอกอย่างที่บอก
ยังไม่ได้เริ่มพูด
พูดก่อน
น้องปูคือร้องทั้งเอาผมว่าเป็นคู่เลยดีกว่า
เป็นคู่เลยเอา
เสียงที่เปล่งออกมา
เป็นไง
อาจจะยังไม่ใช่ร่องเสียงที่แท้จริงยังเด็กแล้วก็ เปรียบเสมือนรถ
บอกสิช่วยได้
เปรียบเสมือนการแข่งรถ
อ๋อ
ทั้งคู่ไปมีกำลังเครื่องของรถโอเค
เท่ากัน
แต่ยังไม่รู้ลายปิดลายเปิดที่จะแซง
นี่
อาจจะ
สไลด์ออกไปได้หลุดโค้ง
อาจจะแถออกไปนิดหนึ่ง ยังควบคุม อารมณ์ของไมค์ไม่ได้อารมณ์ของไมค์คือการกระชากลากดึง
นี่
อย่างเสียงสูงเราจะไปสูงเลยไปดึงเข้า
ชอบตัวอย่าง
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ช่วงหน้ามาลุ้นกันนะครับคะแนนจะเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้มีโชว์พิเศษจากอะตอมนะครับได้ร้องกับคุณการ
รู้ฉันรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ถึงฉันขอร้องยังไงเธอคงต้องลืมเรื่องของเราเพราะเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า
รู้จะมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจ ในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกัน
แต่ฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้ง
โปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เจ็บกว่าใครที่เธอมี
แต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ
เพราะทั้งใจฉันมีแค่เธอ
มีแค่เธอ คนเดียวโอ้
ขอบคุณมากครับน้อง